สวัสดีครับ ขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวร้อน หมอริทแนะนำด่วน สิ่งที่รัฐต้องทำเดี๋ยวนี้เท่านั้นคือสิ่งนี้ สถานการณ์การแพร่ระบาดโควิด-19 ตอนนี้ยังถือว่าวิกฤต มีผู้ติดเชื้อหลักพันและมีผู้เสียชีวิตทุกวัน และช่วงนี้ก็ได้เห็นยอดผู้ติดเชื้อยังเพิ่มขึ้นต่อเนื่องหลังปีใหม่ โดยเฉพาะคนดังในวงการบันเทิงที่เริ่มติดเชื้อกันมากขึ้น โดยทางด้านหมอริทเรืองฤทธิ์สิริพานิชได้ออกมาแสดงความคิดเห็นแนะนำหน่วยงานรัฐควรทำสิ่งนี้ โดยหมอริทได้ทวิตข้อความบอกว่า Strong Signal สิ่งที่รัฐต้องทำคือ ประชาสัมพันธ์ช่องทางเข้าระบบ Home Isolation ของรัฐเดี๋ยวนี้เดี๋ยวนี้เท่านั้น ก่อนที่ระบบสาธารณสุขจะล่มอีก โอมิครอนมันไม่รุนแรงติดต่อกันง่าย คนอายุน้อยเป็นกันเยอะ เพราะฉะนั้นอย่ามาปล่อยให้เตียงเต็มอีก ท่านผู้ชมล่ะครับ มีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับ ขอขอบคุณข้อมูลจากที่นี่ .com ขอบคุณครับ